สวัสดีครับ
โอ้โหเสียงเข้มมาก
โอ้เสียงเข้มแน่นด้วยอ่ะ
มีพลังอ่ะ
ดีจังเลย
คุณสมชายครับทำไมถึงเลือกมารายการนี้ครับคุณสมชายครับ
เอ่ออยากจะมาหาคุณแม่ให้กับลูกสาวครับผม
อ๋อ
โอ้ อยากได้ยังไงอ่ะ
เออมีสเปคไหม
มีนะครับคือพี่ต้นหอมครับ
คะ
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผู้ชายเนี่ยก็ชอบเอ่อผู้หญิงที่ดูเด็กกว่า
แล้วอีกอีกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ล่ะคะ
อีกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็คือผมเนี่ยครับที่มีไว้ให้พี่ต้นหอมไหมครับ
พูดง่ายๆแบบเข้าใจเคลียร์ๆพี่เขาชอบรุ่นยาย
ค่ะ ค่ะ รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่
ใหญ่รุ่นใหญ่
รุ่นใหญ่
นะคะ
งั้นคุณพร้อมไหมวันนี้
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วเวทีนี้เป็นของคุณสมชายครับ
ครับเรื่องเงินไม่ใช่เรื่องใหญ่นะครับอยากจะมาสร้างแรงบันดาลใจให้กับลูกสาวนะครับยังไงก็ อยากให้ผมผ่านเข้ารอบต่อไปก็ช่วยกดปุ่มเขียวให้ด้วยนะครับ แม้ชีวิตได้ผ่านเลยวัยแห่งความฝัน วันที่ผ่านมาไรจุดหมาย ฉันเรียนรู้เพื่ออยู่เพียงตัวและจิตใจ เป็นมิตรแท้ที่ดีต่อกัน เหมือนชีวิตพันผ่านคืนวันอันเปลี่ยวเหงา ตัวเป็นของเราใจของใคร มีชีวิตเพื่อสู้คืนวันนั้นโหดร้าย คืนที่ตัวกับใจไม่ตรงกัน คืนนั้นคืนไหน ใจแพ้ตัวคืนและวันอันน่ากลัวกลัวแพ้ใจ ท่ามกลางแสงสี สีวิไล อาจหลงทางไปไม่ยากเย็น คืนนั้นคืนไหน ใจเพ้อฝันคืนแล้ววันฝันไป ไกลลิบโลกดังนกน้อยลิ้วล่องลอยแรงลมโบกพออับโชคตกลงกลางทะเลใจ ฉันเรียนรู้เพื่ออยู่เพียงตัวและจิตใจ เป็นมิตรแท้ที่ดีตลอดกาลขอบคุณครับ
เป็นไงบ้างฟังแล้วคุณไอซ์
คือเขาเหมือนมาเล่าเรื่องให้เราฟังนะ คือข้อดีของเขาคือเขามีความเป็นศิลปินนะคือเขาทำน้อยแต่มันได้เยอะคือเขาเขาขยับน้อยมากขยับไปเรื่อยๆแต่ว่าเหมือนเขาเล่าเรื่องให้เราฟังนะครับ
แล้วปัจจุบันเราทำอะไรอยู่ครับเห็นบอกว่าอะไรนะชอบแบบเหมือนให้แรงบันดาลใจคนอื่น
ใช่ผมแต่งเพลงเราไม่ทิ้งกันสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักเรียนนักศึกษาที่มีปัญหาตีกันบ้างท้องในวัยเรียนบ้างแล้วก็ไม่เข้าเรียนบ้างผมก็สายเลือดอาชีวะอยู่แล้ว